สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับกูรูเปียโนอีกแล้วนะครับผมกับผมตองโอเวอร์สึนะครับ วันนี้ในคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิว
อ่ะ เจ้า Baby Grand อ่ะคราวนี้เป็นแบบเปียโนเป็นหลังจริงๆเลยเป็นอะคูสติกเปียโน
Baby Grand เป็นเปียโนจริงแล้วเป็นอะคูสติก อืมก็คือตัวขนาดของเปียโนเนี่ยจะไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
เรามาดูที่ดีไซน์ก่อน
ดีไซน์ภายนอกอ่ะ
อ่าครับผมดีไซน์ภายนอกดูหรูหราอยู่แล้วตามสไตล์อะคูสติกเปียโนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลังคาเป็นเหมือนฝาของเปียโนนะครับผมอืม
อ่ะ ถ้าเปิดเนี่ยก็คือเสียงกังวานเลยคราวเนี้ย
ใช่เสียงกังวานแน่นอน
อ่ะแต่ถ้าเกิดปิดเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆอะเล่นได้แต่แค่ว่ามันเหมือนกับว่าเราพูดในลำคอมันจะไม่กังวานเท่าไหร่มันจะอู้อี้เนาะ
มันมีเสียง ใช่ เสียงมันจะไม่ค่อยกระจายสักเท่าไหร่
อ่ะ
เปิดได้สองระดับ
สองระดับ
ก็คือเป็นอย่างนี้
อ่ะอาจจะค่อนข้างหนักนิดนึง
อ่า ค่อนข้างหนักนิดนึง นี่
อันนี้ก็คือแง้มเล็กน้อย
ใช่ เสียงมันก็จะดูใสๆหน่อยนี่เสียงก็ออกมาเหมือนกัน ส่วนอีกระดับหนึ่งก็ปิดได้ อ่า สามารถปิดได้ ผมปิดให้ดู อย่างนี้ อ่า แล้วตรงตรงเนี้ยมันสามารถเปิดได้ เปิดได้ปิดได้ แล้วก็ stand
อ่า stand ก็คือเป็นที่วางโน้ตก็จะมีขาล็อกอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็ ใช่ อ่า
อ่ามีตรงนี้ปรับระดับได้
อืม
อ่าปรับอันนี้ปรับไปด้วย
แล้วก็เก็บ เก็บได้ด้วย
ใช่
สามารถเก็บแล้วก็ปิด
พับราบได้เลย
อ่า โทษที อ่าแล้วก็ปิดได้อย่างนี้
อืม โอเค ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เคยรู้นะว่าแกรนด์เปียโนเนี่ยเขาเก็บยังไง เปิดยังไง ก็ประมาณนี้
มี step ของเขาอยู่เหมือนกัน
ใช่
อ่าแล้วฝาปิดเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นแบบหน่วง
ใช่ครับมี
อ่า
soft
ใช่
อ่าสำหรับคนที่มันใช้เวลานานนิดนึงในการปิดนะครับใครที่มานั่งดู
อ่าต้องใช้รอนิดนึง อ่าแต่ว่ามันมัน safe อย่างหนึ่งสำหรับบางทีเกิดบ้านไหนมีเด็กหรือแบบว่าพลาด
อ่าใช่ใช่
ไปจับฝาปิดมาปั๊บ
อ่า รุ่นเก่าๆ ผมเคยเคยเคยเห็นอยู่ว่ามันไม่มี
อ่า
soft เลย แล้วไม้มันค่อนข้างจะหนักมากด้วย
ใช่
อันตรายสำหรับเด็กๆใช่อ่าเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนอ่า
ก็อาจจะเป็นเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บได้เหมือนกันนะอ่า แล้วก็ stand นะคะ
สวยงาม ส่วนด้านในเนี่ยนะครับผม ด้านในเนี่ยก็จะเป็นอะคูสติกเลยเป็นเหมือนสายนะครับผมทั้งหมดเลย
อืม อ่าสายเป็นโนกับคอนเนี่ยแต่เป็นแนวนอน
ใช่
อ่า upright เป็นแนวตั้งนะแต่อันเนี้ย grand เป็นอ่าแนวนอนแล้วสายก็จะยาวด้วย
ใช่ uplight จะเป็นแนวตั้ง ครับผม
ยาวกว่า
พูดถึงเรื่องเสียงนิดนึงเสียงตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับไม่ต้องห่วงมันเป็นของแท้เลยก็คืออะคูสติกเป็นโนอะคูสติกเลย
อืม
แต่แค่ขนาดจะไม่ใหญ่
ใช่
เสียงที่ความต่างระหว่างตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ยก็คือแค่ความดัง
อืม
ความดังกับความกังวานของเสียงเท่านั้น
ความกังวาน ใช่ความกังวาน
แล้วก็เสียงแตกต่างกันก็แล้วแต่ซีรีส์ของแกรนด์เปียโน อันนี้ก็จะเป็นเป็นรุ่น
จี บีวันเค
จี บีวันเค ครับผม
คือรหัส K เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ
อินโดนีเซีย
อ่า
อ่าเป็นแค่ผลิตที่อินโดเฉยๆอ่าเพราะว่าส่วนมากเปียโนแกรนด์เปียโนครับจะผลิตที่ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ของ yamaha นะ
อืม
อ่าต่อไปเราพูดถึงตรงไหนดีฮะ
เอ่อตัวเนี้ยมีล้อสามารถเคลื่อนย้ายได้ก็คือเข็นเอาแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงถ้าเกิดว่าสำหรับพื้นผิวที่เป็นไม้เพราะว่าตัวเครื่องอ่ะมันค่อนข้างจะหนักมาก
อ่าครับผม ใช่ หนักมากหนักมากแล้วล้อมันจะไม่ได้มียางด้วยผมแนะนำถ้าจะเคลื่อนย้ายก็ให้มืออาชีพเขามาขยับกันดีกว่า
ใช่
ใช่ถ้าอย่างแบบคุณลูกค้าอยู่บ้านอยากจะเคลื่อนย้ายเองผมว่าไม่แนะนำเลยดีกว่าไม่ดีเลยครับผมแล้วก็มันอาจจะเสี่ยงกับเรื่องการจูนสายด้วยสายจะเพี้ยนได้พวกนี้ค่อนข้างจะ
อืม
sensitive นิดนึงกับเรื่องสายที่ตัวนะครับผม
อ่า มันจะไม่เหมือนตัวไฟฟ้าเนาะตัวไฟฟ้าเหมือนเป็นวงจรไฟฟ้าแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
ในเรื่องของวัสดุหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืมก็ส่วนตัวนี้ก็แน่นอนเป็นคีย์ไม้แต่ว่าเพื่อความหรูหราเนี่ยคือเขาสัมผัสภายนอกมันยังเป็นแบบเงาเงาอยู่
อ่า อ่าใช่
อ่าบางตัวจะเป็นแบบเป็นงาช้างเป็นแบบสักเป็นแบบว่าเป็นด้านนิดนึงอ่าแต่อันเนี้ยยังเป็นแบบเงาส่วนน้ำหนักคีย์ก็ไม่ต้องห่วงเลยแกรนเปียโน
อ่า สัมผัสแบบสากๆนะฮะ ให้ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อ่าเป็นแกรน piano
คีย์เปียโนหนัก
หลายคนที่หาซื้อไฟฟ้าก็พยายามที่จะหาน้ำหนักประมาณนี้อยู่แล้วใช่ซึ่งอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยน้ำหนักคีย์หรือว่าเรื่องเสียงนี่คือหมดห่วงได้เลยแค่เป็นตัว
อืม ใช่
Baby Grand อ่าขนาดก็เล็กลงมาหน่อย
คือเป็นแกรนแบบขนาดเล็กอาจจะเหมาะกับแบบว่า
บ้านระดับบ้านแบบไซส์กลางๆใช่จนถึงใหญ่ใครที่หาเปียโนอะคูสติกอยู่ที่อยากได้ตัวแบบไม่ยาวมากอะไรเงี้ยครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยตัว
บ้าน อืม
grand piano เนี่ยจะมีทั้งหมดสามไซส์ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนไซส์เล็กสุด
อ่า เล็กสุด เนาะ
Baby Grand ใช่แล้วก็จะมีเป็นไซส์กลางแล้วก็เป็น grand piano ตัวใหญ่เลย
อืม
อ่าราคาก็ soft ลงมาด้วยในตัวนี้
อ่า
อ่าครับผม
ตัวนี้น่าสนใจอยู่นะคะ
ใช่
พูดถึงขนาดเนี่ยก็ขาดความกว้างก่อนเนาะ
ครับผม อ่าความกว้าง
อ่าความกว้างเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหก
อ่าจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
แล้วอ่าใช่แล้วก็ส่วนสูงส่วนสูงประมาณเก้าสิบเก้า
ร้อยสี่สิบหกเซน อ่า อ่าเก้าสิบเก้านี่คือส่วนสูงจากพื้นมาถึงตรงนี้นะอันนี้ไม่ไม่ได้รับรวมใช่ก็เพิ่มไปอีกประมาณสักห้าสิบหกสิบเซนได้
อ่าส่วนสูงจากพื้นค่ะ อ่าไม่นับไม่นับ ส่วนลึกเนี่ยลึกก็คือจากด้านนี้ไปทางนู้นเนาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่ อ่าไม่ใหญ่
อืม
ไม่ใหญ่ก็เหมือนเหมือนตัวเท่าๆกันเลยอ่ะความกว้างกับความลึก
ใช่ อืมแต่น้ำหนักนี่อู้เอาเรื่องนะคะก็สองร้อยหกสิบเอ็ดกิโลทีเดียว
เท่ากัน ครับ อ่าใช่
ก็แน่นอน
แน่นอนตัวนี้หนักมากๆใช่ครับส่วนตัวนี้เนี่ยเรื่องใช้ไฟก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไฟเพราะเป็นอะคูสติกนะครับผมไม่มีปลั๊ก
<laughs> ขนย้ายนี่ อืม อ่ะ แต่ว่าห้องเนี่ยควรจะอยู่ในห้องที่อากาศค่อนข้างจะแห้งเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจออากาศชื้นไม่ถูกกับเปียโนนะเปียโนมันกลัวมาก
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็เปียโนอะคูสติกเนี่ยก็คือเหมือนกับกีตาร์อะคูสติกเลยที่เสียงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวเนื้อไม้ด้วย
อืม อืมด้วยความที่เป็นไม้อะมันมีการยืดตัวหดตัวได้
เป็นหลัก ใช่ ใช่มันก็จะ sensitive กับเรื่องไม้นิดนึงแต่เรื่องวัสดุตัวไม้ของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับผมเขาทำมาดีมากหนึบหนาแล้วก็วัสดุไม้ดูดีครับผมด้านในเนี่ยไม้ก็ดูหรูอ่าเป็นลายไม้สวยครับผม
ดีมาก ค่ะลายไม้แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นอะคูสติกเปียโนเนี่ยอย่างน้อยต้องจูนปีละครั้งหรือสองครั้งเนาะอยู่ที่การใช้งาน
ใช่ใช่อยู่ที่การใช้งาน
อ่าอยู่ที่การใช้งาน
ถ้าใช้งานไม่มากก็อาจจะสัก
ปีละครั้ง
ปีครึ่งต่อครั้งก็ได้
ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าทางเปียโนไฟฟ้านิดนึงแต่ว่าแต่ถาม่ว่าคุ้มไหมจริงๆแล้วเนี่ย
ใช คุ้มเลยครับ
แกรนด์เปียโนนี่สำหรับนักเปียโนเลยอะที่แบบว่าเป็นสายเปียโนเลย
ใช่
ทุกคนคืออยากมีอ่าอยากมีแบบแกรนด์เปียโนอ่า
แกเป็นโนเลยใช่ มันไม่ได้ได้แค่เครื่องดนตรีที่ไว้ในบ้าน แต่ได้เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์
อืม อ่าเฟอร์นิเจอร์
ได้เป็นเหมือนทุกอย่างความสวยงามของตกแต่งในบ้านครบเลยทุกอย่างครับ
ก็จะสวยกว่า uplight
ใช่อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่
อ่า ดูที่ paddle อันนี้เป็น paddle สามทางอ่าแกรนด์เปียโน
อ่า pedal กันก่อน pedal ตัว grand piano
อ่า
อ่าจะไม่เหมือนกันกับ upright แล้วก็เปียโนไฟฟ้าสักเท่าไหร่นะครับผม
อืม ใช่ ค่ะ ก็เริ่มจากอันขวาก่อนนะอันขวาแน่นอนทุกคนใช้ก็คือเป็นเสียงแบบกังวานอ่ากังวานนะ
อ่า ใช่ ใช่เป็น pedal ทั่วไป
อ่านี่คือกังวาน
อ่าคือ
ส่วนอันตรงกลางอ่าอันตรงกลางอันนี้คือ
ครับ อ๋ออันกลางเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยของแกรนด์ piano นะครับตัวกลางเนี่ยจะเป็นแบบเหยียบปุ๊บมันจะยกค้อนเขาเรียกอะไรอ่ะยกค้อนสองสองช่องแรกของโน้ตต่ำ
อ่าก็คือโซนเสียงต่ำ
ใช่คือจะยกค้อนเพื่อไม่ให้มัน mute เสียงอย่างปกติเนี่ยเรากดแล้วมันจะตืดตืดตืดใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรากดตัวกลางอ่ะตัวโน้ตต่ำทั้งหมดด้านซ้ายมือครับจะ ไม่มีการ mute เลยเสียงมันจะลากยาวเลย
อ่ามันจะกังวาน กังวาน
ใช
ใช่ลากยาวแน่นอน
่ ประมาณนั้นส่วนตัวซ้ายมือ
อ่า อ่าเวลาอันซ้ายสุดเนี่ยเวลาเราเหยียบสังเกตว่าคีย์มันจะขยับมาทางขวา
อ่าทั้งหมดเลย
อ่าใช่ทั้งเซตเลย
อ่า ครับผม
ซึ่งแปลว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าดูจากข้างในเนี่ย
ด้านในเนาะอ่า
คือจะเห็นว่าเหมือนมันขยับค้อนให้
ใช่
เพื่อที่ว่าปกติเวลาค้อนมันตีสายเนี่ยมันจะโดนทั้งสามสายแต่นี้พอขยับมาปุ๊บเวลาเราเล่นน่ะมันจะโดนแค่สองสาย
อ่า อ่ามีสายเหมือนอารมณ์เหมือนสายกีตาร์
อืม
สามเส้นคอร์ดมันก็จะติดทั้งสามเส้นเสียงมันก็จะดู
ใช่
smooth ขึ้น
อืม
อ่าดูนุ่มนวลขึ้นไม่ได้เน้นและกระแทกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นไม่ได้ขยับแค่คีย์ คือขยับทั้งหมดเลยทั้งทั้งค้อนทั้งอะไรเลยนะครับผมดีนะไม่ได้เหยียบแล้วตัวแกนนี่คือไหลไปเลยไม่ใช่ครับอันนั้นก็รถยนต์แล้วครับเบา
<laughs> ใช่ขยับทั้งหมด
volume ไม่ได้ใช่มันก็
ก็อาจจะลั่นนิดนึงอาจจะแบบว่าเรื่องเวลาสมมติถ้าบ้านเราเนี่ยกลางวานเนี่ยอืมมันก็อาจจะลำบากนิดนึงเวลาเล่นที่จะแบบไม่ให้ไปรบกวนบ้านข้างๆหรือแบบห้องอื่นนี่ใช่ไหมคะอ่า
ใช่มันก็ ใช่ ใช่ ใช่มันก็เป็นข้อเสียสำหรับคนที่อยากได้แกรนด์ piano แต่ไม่ไม่อยากให้มันเสียงดังซึ่งนั้นอ่ะไม่สามารถได้เลยต้องไปดูเปียโนที่เป็นแบบไฮบริดหรือไม่ก็เป็นเปียโนไฟฟ้าไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็
อืม กับเคลื่อนย้ายเนาะอ่าเคลื่อนย้ายค่อนข้างจะยากไม่ก็อย่างที่บอกไม่ควรจะเคลื่อนย้ายเอง
เคลื่อนย้าย ใช่มันหนักมาก
อืมแล้วก็พื้นอาจจะเสียหายได้
ใช่แล้วก็เรื่องจูนสายอาจจะต้องมาจูนกันบ่อยๆหน่อยเพื่อความไพเราะของมัน
อืม
อ่า
ใช่
ซึ่งเราจะมาจูนเองไม่ได้นะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากเรื่องนี้มันค่อนข้างยากมากนะครับผม
ใช่ละเอียดมาก ก็เป็นช่างเฉพาะ
ต้องเป็นช่างมืออาชีพเลย
กับเอ่อการดูแลรักษาค่อนข้างอาจจะแบบเยอะนิดนึงอาจจะแบบค่อนข้างจะต้องรักษาบำรุงเขานิดหนึ่งเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าโดนแดดมากไปก็ไม่ดีโดน
อืม
ความเย็นมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันชื้น
หรือชื้น
ใช่
ถ้ายิ่งชื้นเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นหน้าฝนหรือแบบว่าไปเจอไปอยู่ในห้องที่อากาศมันชื้นมากๆอ่ะ
ใช่
มันจะไม่ดีกับตัวไม้เอง
นอกจากจะตัวไม้แล้วอ่ะตัวสายก็ด้วยเพราะว่ามันขึ้นสนิมได้
ใช่ค่ะ
อ่าเวลาเปลี่ยนสายทั้งทีนี่คือทั้งหมดเลยนะครับเป็นเส้นอ่ะเป็นเป็นบางโน้ตอ่ะก็มีแต่ว่าอาจจะมีไม่มีไม่กี่เจ้า
อืม แต่สมมติว่าอ่าโน้ตหนึ่งอย่างที่บอกมีสามมีสามสาย
อ่าใช่
ก็ไม่ใช่เปลี่ยนแค่สายเดียวเปลี่ยนทั้งชุด
อืม เปลี่ยนทั้งสามสายเลยแต่จริงๆตามปกติแล้วเขาเปลี่ยนทีอ่ะเขาจะเปลี่ยนหมดทั้งทั้งตัวเลยทั้งหมดทั้งนี้เลยแต่ถ้าจะเปลี่ยนตามโน้ตอ่ะได้ครับแต่ว่าอาจจะมีคนที่ทำอยู่ไม่กี่เจ้าเท่าที่ผมรู้นะครับแล้วก็สรุปเลยแล้วก็สุดท้ายอ่าขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูจนถึงตรงนี้นะฮะใครที่สนใจแกรนด์
สามสาย
piano
อืม
หรือว่าเปียโนรุ่นอื่นๆก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับที่ไหนนะครับ
ก็ที่ PianoUnited นะคะ
อ่า
คือเจ้าตัวเนี้ยต้องบอกว่าคือทางเราเนี่ยไม่ได้มีตั้งขายไว้ที่หน้าร้านแต่เราขายออนไลน์
อ่า ใช่ ใช่ส่งประกอบติดตั้งให้ฟรี
อืม
ด้วยช่างมืออาชีพเลยนะครับผมตัวนี้เราไปส่งถึงบ้านเลยเพียงแค่รอจ่ายเงินหน้างานอย่างเดียวอ่าเจ้าตัวนี้ก็จะไปโผล่ที่บ้านคุณทันทีนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมสามารถ add ไลน์หรือว่าดูสินค้าเราในเว็บได้นะครับผมPianoUnited พิมพ์ search หาได้เลยใน Google Map ก็ search หาได้เลยนะครับผมร้านเรามีสองสาขามีที่ไหนบ้างนะฮะ
มีที่สาขาราชพฤกษ์ค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ในโครงการ
ครับผม
Happy Hub อยู่ที่เลียบด่วน
อ่า ใช่ใครสนใจก็เข้ามาลองดูเปียโนที่ร้านเราก็ได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ
ก็เอามาแลกเปลี่ยนได้
ใช่ใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับผมแล้วเราจะทำให้ได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย